สวัสดีครับ ผมปีใหม่เทสทู นี่ก็พามาดูงานเดินเส้นเต็มหลัง เป็นซามูไรคาบดาบ แล้วก็สิงห์ เป็นยักษ์ผสมสิงห์อยู่ข้างบน กำลังคาบนักรบญี่ปุ่น เข็มที่ใช้ก็เป็นเข็ม 14 RL ใช้ 14 RL ทั้งงานเลยครับ ก็เบอร์เดียวจบเลย พวกแบ็คกราวด์ ดอกไม้ก็ออกแบบเองทั้งหมด ดูเส้น เส้นคมๆ มีแค่เส้นก็ถอดเสื้อเล่นสงกรานต์ได้แล้วครับ ถอดโชว์ได้เลยไม่ต้องอายใคร แค่เส้นก็เฟี้ยวแล้วครับ เต็มหลังของผมนี่ก็คือแบบเต็มหลังจริงๆเลยครับ เต็มหลังต้องเต็มแผ่นหลังเท่านั้น ก็เดี๋ยวพามาดูรอบต่อไป รอบต่อไปน่าจะเป็นลงสีแบ็คกราวด์ ก็น้องก็ทนครับ ทนมาก อันนี้ซักสดนะครับ ไม่ได้ใช้ยาชา เส้นคมๆ ถ้าชอบก็ทักมาได้ครับ ทักมาสอบถามได้ ไม่เป็นไร สอบถามพูดคุยกันได้ ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ ฝากกดหัวใจให้ผมนะ ราคาเบาๆก็ทักมาได้ครับ ราคาไม่แรง กันเอง แทงกันแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีร้านนะครับ แทงอยู่ในบ้าน โอเคครับ